มารับเมีย
เราจะกลับตรงไหน
คนมาหาป้า
โอ้ย
เฮ้ย
เชิญครับเชิญ
ไปไป
เชิญครับเชิญเชิญเชิญ
ไปป้าขึ้น
ไปไปไป
เอาเสือไปตะคืนหรือเปล่า
ไปไหนกัน
ผ่านทาง
เสือหรอแม่มาเสือพี่เหรอ
เนี่ย
ท่านจะไปที่ไหนนี่
ไม่ได้เจอกันนานสวยขึ้น
โอ้ยไม่มีของฝากเลยเนาะป้าจะยากลูกยากหลาน
มีเงินบ้างไหมครับ
โอ้ เงินยิ่งไกลเลยพี่เอ้ย
แล้วมินน่ะ
มินไปโรงเรียนค่ะ
เออ
โอ้จะไปบุกสวนลำไยสาวปานเหรอวันนี้นะ
แม่แล้วแม่แล้ว
ขึ้นมาเดี๋ยวไม่ได้ไปเร็วเราต้องรีบกลับ
เขาได้ข่าวการันตีจากมินน้อยว่าหวาน
ขึ้นมาขึ้น
หวานมาทวงมาทางไว้นะ
ขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปเหรอ เอาเสือไป
ไปกัน
เอาไปยังไม่ได้ขึ้น
มันจะกี่ตัวแล้ว
ย่าเอาน้ำเก็บขึ้นโต๊ะให้หน่อย
ไม่เอาน้ำไปกินเหรอ
เอาน้ำไปด้วยใครมีน้ำลืมกินน้ำเลยกินข้าวเมื่อกี้นี่
เอาน้ำมาให้หน่อย
เออ
ไปจะนั่งจะเสือได้ดู
เออ
เบ๊เอามอเตอร์ไซค์ไปบอก
มันมาโต๊ะเนาะค่ะ
เบ๊เอาน้ำไปในเด้อเสือเอาน้ำไปให้เขากินแน่
ลุงเบาๆเอานะลุงคนมันจะหล่น
เอาดีๆนะ
ค่อยไปได้ถึงเกียร์ทายเกียร์หกนะ จะไม่ได้กินอะไรใหญ่นะจะได้กินก่อนก่อนเนอะ
น้องวัวบอกว่าเฮ้ยพวกนี้มาจากไหนกัน
ทำไมนะพี่เสือขี่อะไรไปแล้วรถไฟฟ้า
เออรถจักรยานไฟฟ้า
ไหนเดี๋ยวนี้
ไม่เป็นไรมือขา
ใส่เกียร์สโลว์ไป
เยอะ
อะ
จับจะเสือ
ไปไม่ค่อยจะเป็นเซียนอยู่แล้ว
ใช่
ค่อย
กลัวป้าตก
เอาฝากอันนี้ คนเราจะไป
กูไม่ได้ขี่รถไถ
เออ
โอ้ยคอยบอกค่อยขึ้นเลยครั้งแรกนะ
นี่แหละ ครั้งแรกในชีวิตค่อยเหมือนกันเออ ไม่เคยนั่งเออ
เฮ้ย
โอ้ดูทาง
เชือกมัดคอ
ทางแบบนี้เลยนะทาง
เชือกให้บิน
เป็นได้ว่าเลย
โอ้ย
ให้เขาไปแจกของห้องป้าบาท
เออขนาดยังมาแล้วเนี่ยนี่นะเนี่ยเหมือนตอนไปแจกผ้าห่มเลยว่ะ
ยิ่งกว่าเลย
เฮ้ย
ไปอย่า
คนแกล้งเจ้า
ไปอย่าบวกอย่าบวกได้เลย
เก็บให้
เหรอ เอาไปเถอะ เอา เป็นสี่ละบาทนี่ ม่วงสิล่ะ
มันย้อนแสง
โอ้ตายเลย
เออ
อันนี้ของใคร
อันนี้คืออะไร
บัตร
อ๋อ นี่เหรอ ที่รับซื้อยาง ลานยาง
ลานยางพ่อเอส
แอดบัตรแอดบัตร
เดี๋ยวน้ำมันหยดใส่
ยางนะคะ แล้วของยายอุ่นน่ะ
อืม
น้ำ
นั่นของยายอุ่น เอ้าเป็นก้อนๆอยู่นั่นน่ะ
อ๋อ
เอา
น้ำมันหยดใส่ทุกคน
เขากี เขาไม่เก็บเต็มก็ร่วงออกแล้วก็ใส่ใหม่ใส่น้ำปูน
อ๋อ
ใกล้จะถึงทางลำบากนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆไหมวัดนั่งลงดีๆเดี๋ยวมัน
อันนี้ยังไม่ถึงทางลำบาก
นั่งลงนั่งลงเพื่อน
จะปวดขา เอาเดี๋ยวหนูจับ
เวลาถึงทางลำบากและจะหนาว
จะได้ไม่เก่งเดี๋ยวมันจะปวดขา
จะได้นั่งแบบบ้านบ้านเลยเกียร์ยาว
เดี๋ยวมันจะไม่ไปฮอดคุณไหน
ๆนี่การ
พี่วัดจะคุกเข่าไปตลอดทางนะ ถ้าบอกตามตรงนะตอนลงไม่มีใครอุ้มนะ
นี่การจะกินลำไยต้องลำบากขนาดนี้เชียวเหรอ
นี่อยากได้ลำไย
ใช่ไหม
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้ลื่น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 โอ้ทะเลถลายทะเลถลายปาดดูทาง
โอ้ทาง โอ้ยเดินลงไม่ได้แล้วนี่ นี่แล้วค่อยมาเอาลำไยก็เป็นอย่างนี้
ปาด
มันจะมาไหนฝาน
FC ดู
ทางยอด
ทาง
มอเตอร์ไซค์มา แล้วก็เอาพ่วงล้อมา
โอ้
ไม่ได้รายได้น่าจะเก็บลำไยเมื่อวานก็ออเดอร์70 โล
โอ้ย
จะปวดเข่า
ยิ่งกว่าเราไปหาลำไยอยู่บนเขาอีกนะ
โอ้หน่อไม้
ตัดเอาเลยของย่าที่ทั้งนั้นเลย
อ้าว
สวนยางของย่าที่ทั้งอาณาจักร
สาวปานบอกว่าหน่อไม้ตัดเลยของย่าชิท่านว่า
อืม
สาวปาน
อาณาจักรย่าชี้เหรอ
ชั่งใจก่อนนะ
นี่อาณาจักรของใครนี่ของใคร
เราจะไปถึงสวนยางกี่โมง ตอนนี้จะไปรับลูกอีกแล้วพี่น้องเลย
อืม
ค่อยว่ากลับออกมาใน4 โมงพอดี5 โมงพอดีไม่ได้ทันรับลูกอ่ะ กุญแจรถก็เอามาทุกอันทุกอันก็ไม่ได้เอาไว้ให้เบามืด
เนาะทำไมไม่เอามาให้บ่าวมืดบ้าง
แล้วกุญแจรถปุ๊ล่ะไม่ได้ให้บ่ามืดไว้เหรอ
ไม่หนูก็ติดกระเป๋ามาพอดี
นั่น
มีแต่คนติดกระเป๋ามา
แต่ก่อนหนูก็ทิ้งใส่ตะกร้า
มืดหลายแต่ละคน
ดีแล้วแหละเรารถเราไม่มาน่ะมาไม่ได้หรอก
ใช่ ตอนนี้เราอยู่เข้าป่ายาง
โอ้ดูทาง โอ้
เขาก็นั่งดูข้างหน้าทุกคนแต่นั่งดูข้างหลัง
ปา
สุดยอด
ลุงพลคิดถึงโอ้ย
เออ
โยกเป็นโยกโยกเป็นโยก
มาก็พลาดนี่แหละ
ยอด
กลับไปไหม
โอ้
โอ้ชิตอมดี
มันไม่ได้ใช้เกียร์ออโต้นะเนี่ย
เออ เออ
อย่าเอางัด
โอ้
เกียร์อองัด
โอ
ตรงดีดด้วย
หนุ่ม้เชือกแดง
เออ
เออ
แล้วทำไมเชียร์ดีแต่วะ
หัวสั่นหัวคอน
จะดังนะ
ต่อไปเราไม่ต้องไปแจกผ้าห่มจังหวัดตากแล้วนะ
แจกแถวนี้
แจกที่สวนลำไย
เออ มา แจกสวนลำไยยิ่งกว่าอีก
ยอด
นี่สวนมันใครเนี่ยฮะ สวนมันของพ่อลุง
โอ้โอ้โอ้
ได้เจ๊จัง
อย่าน้ำมันหมดก็พอ
เสียงน้ำเสียงนาลุงยุ
เขาลืมฉีดตรงนั้นอ่ะ
แหลมเลย
โอ้
ผาแอก ผาแอกกันโน้น
อ๋อนั่นไงผาแอก
ผาเอ
ผาแอกอยู่ข้างหน้าผาแอกอยู่ข้างหน้าถ้าเรามองตรงนี้ทุกคนนี่
ภูผาเฮ อืม
นั่นก็คือผาแอกอ้าวกิ่งยางบางจ้อย
แล้ว ต้นก็เปียกอีกหมดนะ ต้นลำไยก็เปียก ไปเบียดป้าอะไรนะป้าตกแล้ว
เหยียบไปแล้ว
พี่เสือ
เฮ้ยเหยียบตูดหมด เหยียบตูดหมดตกแล้วไถโอ้โห เอาแล้วต้องหาที่เกาะแล้วงานนี้เฮ้ย ไม่ไว้ใจเสือแล้วเสือตัวเท่าช้างนี่ครับป้าตัวเท่ามด
โอ้โห
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
ทำไมมันดกขนาดนี้
โอ้โห ถึงแล้ว
สุดยอด
สุดยอดแน่ต้นนั้นสุดยอดเลย
สุดยอด
คือต้องขึ้นสุดยอดถึงจะได้กิน
อยู่ที่ยอดสุดๆ
ต้องขึ้นอธิยอดถึงจะได้กินนะ
โอ้โห
โอ้ยเยอะแยะเลยป่านเนี้ย
เดี๋ยวเราค่อยโอ้โหพอทุกคน
สั่งซื้อได้นะครับสั่งซื้อได้
จ้ะ
กินแกงหน่อไม้มาเมื่อกี้นี่ย่อยหมดแล้ว
เหลืออีกหลายร้อยโล
หลายร้อยโล อันนี้เราไม่ต้องขึ้นมันเล็กต้นเนี่ย
นี่แหละที่เราเคยมาขึ้น
แกงหน่อไม้เมื่อกี้ย่อยหมด
เล็ก
โอ้ชิมเลยพี่เสือ
แล้ ว ถึงแล้วทุกคน
เราเคยมาปีนตอนป
ถึงแล้วนะคะทุกคน
ี
อ่ะยังไม่ถึงเหรอ
64เนี่ยเราเคยมาปีนนะ
อ๋อจอด
ปี 63เรายังไม่มาเรามาปี64แล้วก็มาปีนต้นนี้เลย
เห็นเปแล้ว ไหนจังไหนจังไหนเอาเหยียบโอ้โอ้
ให้พวกเราลงก่อน
ลงก่อนบอล
นี่เป็นป่ามันวิวทิวทัศน์เลือกเอาเลย
โอเคนะคะทุกคนโอ้
อะไรป้าไทยบ้านว่าไง
นั่งอยากลุกเลย
ลุกไม่ได้ขายังสั่นอยู่
วิวัฒน์ลุกได้บ้าง
หนึ่งสอง
โอ้เดี๋ยว
ต้นนี้มันลูกเล็ก
โน่นโน่น
ลูกใหญ่
อ่ะถึงแล้ว
โน่นทางโน้นแล้วลูกใหญ่ ลูกใหญ่
บ้าน เจ้าต้องตัดกิ่งมันมั่ง อย่างนั้น
เชือกเขามีไว้ทำอะไรยังไงลุง
มัดลงมามันไม่หล่น มัดเอวมัน
อ้าวเหรอ
ถ้าตัดออกมาพึ่มมันก็หล่นหมด
หรือเอาเครื่องนี้ก่อนไหมล่ะลุง
อ้าวเหรอ
มันตัวนี้ก็ใหญ่
แล้วทำไมตอนเราปีนก่อนตอน4 ปีที่แล้วสปานไม่เห็นเราให้เรามัดอ่ะ
นี่มัน4ปี
มันไม่ได้ขึ้นจริงจัง
ขึ้นจริงจังเลยนะน่ะหมดต้นเลย
ไหน
ขึ้นแบบเดียวๆดุยๆดุยๆลุยๆไปเลย
ไม่ใหญ่เท่านี้
ก็หนูไม่รู้
มันกี่ปีที่แล้วนะ
เออแต่ตอนนั้นมันไม่ได้ใหญ่เท่านี้นะ
กับไฟไหม
เอาสรุปเอาต้นไหนนี่
กับไฟบอกมีอยู่นะ
ต้นเดียวพอมั้ย
โอ้ยเอาไปลง60 โลพี่ชิมนี่ก็ให้50 โลแล้วก็ไอ้นั่น พี่เดียววันนี้ก็10 โลไปเลย100 โล
นั่น
ทั้งหมด60 โล
100 โลก็ถึงบ่าย 3พรุ่งนี้แหละ100 โลนะ
เดี๋ยวมาดูว่าต้นไหนนั่นน่าขึ้นต้นนี้แหละมั้ง
ตอนนี้บ่าย 2แล้วลุง
ต้นนี้ดีกว่ามั้งนี่
ให้เวลาขึ้น30 นาที
แป๊บเดียวครับผมขึ้นนะไม่ต้องห่วง
บ้ามันก็ได้น้อยสิว่าเดี๋ยวเอาไปตื่มอีก
นะเดี๋ยวไปที่หลังได้
ใช่
เออวันหลังก่อนโอ้นี่ยุงบินว่อนเลย
มีกับไฟไม่ไปดังไฟ
ยุงบินว่อนเลยคุณผู้ชม
โอ้ว้าวว้าวว้าวไปแล้วเพิ่นสั่นเลยนะบาน
เอ้าโอ้ยถ่ายแทบไม่ทัน
ถ่ายไม่ทันเลยอ่ะ
เออเร็วมากเลยนะนั่น
ถึงปลายแล้วเหรอ
ถึงปลายแล้ว
ต้นนั้นยิ่งดกนะ
สุดยอด
โอ้เขย่ากิ่งลำไยยุงมาจากไหนวะเนี่ยเป็นแสน
เปิดยุง
ถือให้หน่อยเดี๋ยวไปก่อไฟให้มีถือไหม
ฮะมีไฟอยู่ไหนมีไฟแช็ก
โอ้ลูกใหญ่ด้วยนะเนี่ย ลูกใหญ่ลูกใหญ่
ไปแล้วไปทางนี้ก่อน เอาแบบไม่ย้อน
เป็นยังไง
โอ้ยนี่สว่าง เออยุงตกยุงกัดแตกหูวี่วี่เรียบร้อยหนึ่งตัว
ยุงตัวใหญ่จริงนะ
ยุงกัดอย่าให้มันกัดเรา
เอาไปทำนั่นดิตับหวาน
ตับอะไรพอตับยุงมาตับ
กิ่งเดียวนะใช่ไหม
ตับหวาน
ช่วงไรดีได้
ดูวิธีการ มัดก่อนแล้วก็ตัด
อืม
เคยฝนบ้างไหมเนี่ย ของใครเนี่ย
โอ้ยเบิดสภาพสนะเบิดแล้ว
โอ้
ต้องผ่ายากที่จะเบิดแล้วเบิดสภาพแล้ว
อืม
ดูเนี่ยในรถมาแล้วในรถครบ สั่งมาจากญี่ปุ่น
เอาเถอะเอาเถอะไอ้ที่ไม่เอามาเนี่ยคมกิ๊บหมดแหละ
คุยก่อนคุยก่อนไม่ได้ขี้โม้บ้าง
อันที่เอามาไม่คมสักอัน
รับพวงลำไย
ว้าย
ให้ป้าแตนไปรับซื้อพี่เสือไปรับ
ไปรับได้ไปรับได้เลย
ย่อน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 ลงมาแล้วค่อย
ตัดไม่ขาด ตัดไม่ขาด
ชั่วโมงหนึ่งผ่านไปไม่ได้กินสักหน่วยอยู่1 ชั่วโมงผ่านไปยังไม่ได้กินอยู่
บอกให้30 นาที จะกลับ โอ้ยลมลมหมด
แสดงว่ามันสุกแล้วนะเนี่ยเนาะมันร่วงหมด เวลามันโดนกิ่งพาดมันก็จะร่วง
แปลงลูกก่อน ถ้ามันแปลงบ่ได้ก็บอกลุง มันต้องแปลงมันออกก่อน
นี่ไงหล่นเมื่อกี้ลูกเบลอเลย
เออลูกใหญ่นะที่มันร่วงเพราะมันเต็มที่แล้ว โอ้ก็ไม่ง่ายเนาะกว่าจะได้ลำไยแต่ละโล
ผู้ชำนาญเขาผู้ชายเขาจะไว จ้างเขาจะไวอยู่แต่นี่มันไม่ใช่ผู้ชำนาญ
ไอ้ที่เขารับจ้างเขาคิดยังไงปาน
กิ่งละ500อันนี้500แล้วนี่500แล้วนี่
500 ลูก
เฮ้ย500 500กีบ เฮ้ยเดี๋ยว stop หน่อย
ต้นนั้นน่ะดกจังเลย
stop หน่อย stop หน่อย
โอ้โอ้
500เดียว
500เดียว
มีตระกู ไหนนะครับวุ้นเส้นต้องบอดนั่นแหละครับ
อืม
เดี๋ยวไปใส่ให้ขยะเรียง
โอ้หวานอยู่
เนี่ยเปลือกหนามากไม่ใช่เนื้อหนามาก
หวานหวาน
หวาน
หนาลูกลำไยหวานนะเนื้อหนา
เนื้อหนาแล้วก็ลูกหวานด้วย
เนื้อหนาก็เคยมาเอาแล้วก็ถึงบอกว่า
อันนี้เป็นพันธุ์มาจากที่ไหนป่ะ
ฮะ
เกษตรวะลุง
พันมาจากวุ้นเส้น
ต้องถามลุง
เฮ้ย ยุงยุงยุง
แบบนี้ทุกปีเลยบอกอาจารย์ต้องฟักลงนี่แล้วมันก็ละแตกใหม่แตกใหม่
มันไม่ได้เป็นนานเลยนะตั้งแต่ปี64 63 64
แสดงว่าตั้งแต่ปี64ก็เพิ่งจะเป็นปีนี้บ่
อ๋อ
อ๋อ
นึกว่ามันเป็นได้ทุกปี
มันจะลงแล้วนะ
ถ้าเราเคยตัดมาต้องรอ2-3 ปี
มันจะลงแล้วนะ
อืม
อันนี้มันเป็นแสนเลยนะนี่เรา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยป้าเอ้ยป้าลู
เออ โอ้
ย โอ้ล่วงล่วงล่วงลงมาแล้ว
โห
จะมัดดีๆยังมันหล่น
ดีแล้ว
นั่นน่ะ
จับเชือกไว้ก่อน
จับเชือกไว้
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
อืม
ไม่ห่วงคนให้ห่วง
กลัวลำไยตก
เอาห่วงคนให้ห่วง
ไม่ได้กลัวคนเรากลัวลำไย
โอ้ลำไยไม่ต้องกลัวครับลำไยอ่ะ
เออ
เอาเอา
โอ้เราไปเก็บไอ้ลูกล่วงๆกินพอแล้วบุ๊
1 กิโล
หายไป1 กิโลแล้ว
ไม่ต้องห่วง
อืม อืม
เอากิ่งเดียวพอแล้วนะ
เอาเยอะ
8 นาทีเรากลับแล้ว
ต้องไปรับเด็กนักเรียน
เรา ไว้ให้พ่อเปาเมา
เออ
อืม
ให้เขาไปส่งเหรอ
ครับ
ทัน รับเด็ก
ทันรับเด็กเอ๊ะ โอ้ยกิ่งเดียวก็80 โลแล้ว
โอ้
80 โลคนหรือลำไย
ลุงตัดอีกนะลุง
มันติดกล้องนะมันติดกิ่งนั่น
กิ่งนั้นน่ะข้างล่าง
โอ้เดี๋ยวเราไปเก็บไอ้ร่วงๆนะน่าจะหวานเพราะมันใหญ่โตเต็มที่แล้ว
กิ่งก็เหยียบละ ลำไยเนี่ย ไอ้กิ่งก้านมันแข็งแรงนะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเที่ยวหน้าเราจะเอาเลื่อยมานะ
มันตระกูลเดียวกันกับเงาะลำไยอ่ะ
ฮะ ไม่ห่วงเจอที่เที่ยวหน้าเข้ามาเนี่ย
มาเอาอีก
ข้างล่าง
อืม
มาส่งแอนก็เอามาเลย
ว้าว
โอ
โอ้ลุงโค้มเลย
้
ตัดทีเดียวยกแผง
แต่ยังไม่ขาดอีก
อืม
มันไม่ใช่เจมครับ
มาส่งแอนวันไหนป้า
มันไม่ใช่เจมเรืองศักดิ์พี่
จันทร์
มาเอาอีก
วันจันทร์
ถ้าเจมเรืองศักดิ์ตัดหัวขาดเลยชับชับชับ
มาไวกว่านี้
เอ้ย
เพราะอะไร
เอ้ย
ค่ากิ่งแค่เหยียบนั่นแหละ
ก็ไปรับลูกไง มาส่งแอนแล้วก็มาเอาอีก
อ๋อหมายถึงว่าเวลาใช่ไหม
เอ้ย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 
ร้อยกิ่งไม้นะคะ
นี่คือต้นนี่สูงมากทุกคน
อืม
เฮ้ยสูงกันมันจะขึ้นได้นะบ่สูงนะก็จะขึ้นได้
รับพี่เสือ
พี่เสือไปรับไป
เชือกค่อยๆหย่อน
เฮ้ยยกเขายกระวังระวัง
อ้าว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 พี่ระวังอ้าวอ้าว
อ้าวพี่นวัด
ไงมาเลยมาเลย
มาเลยมาเลยมากัน
มาเลยมาเลย
มาเลยมาเลย
พี่อย่าลองของ
เออ
แล้วมาเลย
เข้าปาก
ทำไมไม่รับ
เออ
โอ้ยไม่ทัน
เพราะมันมาไม่ถึง
ไม่ทันมันเร็ว
เลย
ยกไว้
มาก
ทำไมไม่รับลงหมด
ค่อยๆหย่อนลง
เขาเรียกว่า
เลย
นาทีฉุกเฉินมันเกิดขึ้นเร็วมาก
บึ้มเลยอ่ะ
ทำไมไม่รับนั่นยืนกันเป็นแถวนั่นน่ะ
โอ
ก็รอ้ให้มันบึ้มนี่แหละ
เอาเลยเก็บ
จะได้นาทีฉุกเฉิน
อ่ะเก็บเอาทุกคนในถุงอยู่ไหนถุง
เก็บ
ปกติจะค่อยๆหย่อนลงมา
เก็บเร็วเก็บ
อ่ะปะเร็วเร็วเร็วต้องไปรับเด็กนักเรียนเร็วเร็วเพื่อนเพื่อน
ไปเก็บเก็บเอาถุงมา
มันลังได้มันดอยได้มัน
ระวังนะคะระวังนะตัวเดียวนะพาน่ะสับไว้ดีนั่นน่ะจะให้มันร่วงเด้อ
เอาแก้เชือกหน่อยดิ
ย้อนผ่านลงมาก่อน
เอาพอแล้วบอก
พอแล้วลุง
พอแล้วจะไปรับดูยังไงเล่า
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
ขาข้างบนน่ะทัน
จะออกไปอีกทันที่ไหนนี่ที่บ่าย 3แล้ว ออกจาก หน้าปั๊มกูบ่าย 3นี่พอดีเป๊ะเลย นี่แค่กกอกกันแล้วนี่ที่ท่านไปไหน ได้พอแล้ว
เดี๋ยวไม่ทันเด็กๆเดี๋ยวหน้ามุ้ยนะคนรอ
เดี๋ยวถึงก่อน มัน
รถหน้ามุ้ย
นะครับ
มันบ่าย 3แล้ว
จ้าต้องปรุงนะจ๊ะ
ไปพี่เสือไปเด็ด
มามา
ถุงมาใส่
โอ้เดี๋ยวขอเก็บกินกันนะ จะ เหนียวแตกเลยนี่ ลุง
โอ้ย
เม็ดมันแตกอ่ะ
โอ้ลูกนี่พวงนี้ลูกใหญ่มาก
เดี๋ยวให้หนูตั้งก่อนแป๊บนึงใจเย็น
เอาอีกแล้วจะฉากนี้อีกแล้ว ฉากนี้อีกแล้วเอามานี่สิ ขอบ้านสักอ้าอะไรมานี่มา โอ้โหชอบมีฉากแบบนี้ ฮะ
ลูกโตโตอวบอวบอัน
เอาไปเลยอ้ามเนี่ยอ้ามอ่ะอ้ามทั้งเปลือกอ่ะไปหยิบทีละลูกสิทั้งพวง
โอ้
ไหนไหนทำยังไง
หวานจริงเนื้อเยอะ เนื้อมันเยอะมากเลย
หวานจริงๆใส่ถุงใส่ถุงเลยเนาะ
เอาถุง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 
ใส่ถุงไปตั้งกล้องใส่ถุงใส่ถุง
ตั้งกล้องตั้งกล้องตั้งกล้อง
ใส่ถุง ไปออกให้หมดใบมันหนักใบมันหนักกิ่งมันหนักเอาแต่ลูกมันก็พอ
อ๋อ
ร่วงอร่อยมาก
อร่อย อะไรที่มันร่วงๆแก่ๆมันอร่อยใช่ไหม
มันเต็มที่แล้วใช่ไหม
ร่วง
แก่ๆมันจะอร่อยนะลุง ถ้าแก่ๆมันจะอร่อย
ถ้าแก่ๆหันมาทางอื่นครับถ้าหนุ่มๆหันมาครับผม
ยอดหวานมาก
หวานจริง
เนื้อมันเยอะนะเนื้อมันเยอะ เนื้อมันเยอะ ด้านล่างเขากำลังอยู่เหมือนกัน ด้านบน ด้านบนกำลังลงมาแล้วด้านบนอ่ะ โอ้โอ้โอ้ระวังระวังนะนี่เชือกหรือเปล่า
เอาไป
เสร็จแล้ว
เอาเลย เอา เดี๋ยวกล้อง
กินมาหวานแล้ว
หวานจริง
วางก่อนวางก่อนวางมา
มันไม่เห็นไงเดี๋ยวหนูยกพี่จะได้เด็ดง่ายๆเอาเด็ดเลย เออ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะ
นั่นเขาจะมาแล้วปุ๊
แป๊บนึงแป๊บนึง
ยุ่งยุ่งยุ่ง
ไปทางนี้เลย
โอ้ตรงนี้
เอาไว้เอานะ ยกก่อนยกก่อน
ติดติดอ่ะ
โอ้
หลุดว่ะ
หลุด
โอ้ย อันไหนไม่สมบูรณ์แล้วมันหลุด
มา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 เก็บต่อเก็บต่อ
เก็บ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 
เดี๋ยวจะเก็บภาพกับเขาบ้าง
งานเหมางานเหมาเร็ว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  งานเหมางานเหมา
เก็บเข้าปากเสร็จแล้วเราก็จะ ร้อนคอ
นี่เป็นงานเหมาเร็วเร็วเพื่อน
ขึ้นเอาเองตัวละ10 บาทนะครับ มาขึ้นให้โล20
ไล่เลยไล่เลย
ถ้าอยากได้ถูกเข้ามาขึ้น
ๆดูลูกนี้ใหญ่มาก
เข้ามา
โอ้ยที่ลูกล่วงเนี่ยลูกใหญ่ที่สุดเลย
ชิมนะปุ๊ชิมเลย
กินไปด้วย
คุณผู้ชม
พอแล้ว
ดูเนื้อ เห็นไหม ดูเนื้อนะเห็นไหม อ๋อมองแทบไม่เห็นไอ้ดำๆมันเลยนะเม็ดดำเนาะ
เสือไปมามา
เหยียบไปหมดแล้วเสือก็อย่าเหยียบลำไยนะ
พอแล้ว
อันนี้ไปฝากย่าพา
รับแม่งนี้มีแดได้แล้วนะ
ฮะ
มีแดได้แล้ว เพราะว่า เอาวันนั้นเขาดูเขาบอกลูกสาวอนุญาตแล้ว
ไม่เหมือนพี่
เอา
ครับ
เอาเสือไปแล้ว
ผมลูกสาว
เอามีอีกบอก
ว้ายกำลังหักให้อยู่นี่บัด
อันนี้พี่จะรับได้ไหมจะรับไหม รับสิ ถือให้หน่อยถือให้หน่อยถือหน่อยนะ ไปรับด้วยไปรับให้
ไม่ได้เอาขั้วเดียวนะเอาหลายขั้วเลย
นี่
มามาไป เราเล็กเอง
เอาเสือไหมล่ะกลางเอาเสือกลางสองคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีละขั้ว เอาทีละโอ้โห ใครจะไปรับได้วะน่ะไปที่ละ10ที่20น่ะ
มาสักคงสักไกล
โอ้นี่ลูกใหญ่อยู่ตรงนี้นี่เอง ใหญ่ทุกอัน
มาหรือยัง โอ้ย
มันไม่ได้ใส่สารเคมีไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะพี่เสือ
อารมณ์ขับกูหน่อย เที่ยวหน่อยเดี๋ยวเที่ยวหน่อยไหน
เออทำไมมันงามขนาดนี้
ถ้าใส่ปุ๋ยเนี่ยคงจะดีเนาะ
โอ้นี่พวกนี้โดนทับปุ๊
เฮ้ยเราไม่ได้เด็ดใบออกเลยเหรอตามสบายเลย
เอา
ตามสบายเลยนะ
เออไม่ต้องล็อก
เนาะ ดูป้าแตน
เรารีบเรารีบ
ป้าแตนจะรับได้ไหมโอ้
ได้ไหมโอ้
ได้เหลือ
โอ้ยเหลือแต่ ก้านหล่นเลยด้วย
เวลาทำไมไม่เอาถุงขึ้นไปเนาะใส่ถุง
เรือลงเอง
มันร่วงเลยมากเลย
เอาลงเอง
เป็นโล
โอ้โห
จะบอกว่าไอ้ที่ร่วงๆน่ะลูกใหญ่ๆทั้งนั้น
เก็บใส่เลยพี่เสือ
เออ
เออ
เสียดายมากเลย
เขาก็ดวงหลงแมลงด้วย
จากตอนแรกโยนลงมา20 โล ลงถึงมือค่อยเหลืออยู่1 โล
เอาละเอาใส่ถุง นั่นแหละลูกใหญ่เลยลูกเดียว
ใหญ่ทุกลูก มัน
เออมันลูกใหญ่จริงเนาะ
หวานอยู่นะ
ใหญ่
หวานด้วยแล้วก็ลูกใหญ่กว่าปีก่อนๆนี้นี่
เมื่อก่อนไม่รู้กินต้นไหนของใครไม่หวาน
นี่
อันนี้มันหวาน
หวานจริงแล้วเนื้อมันเยอะด้วย
ป้าแตนมารับป้าแตนมารับ
ฮะ
โอ้ป้าแตนป้าแตนโอ้
อ้าวโอ
เอาเสืออะไรสาบมันจะมาเชื่อไหม
แตนรับแตนรับ
เฮ้ยฟังมาฮะ
มีรู้ว่า
เอาฟังหมด
มันดัง แล้ว
เต็มเต็ม จูดเต็มเต็ม
ข้างหลังก็เต็มเต็ม
เอ้าโอ้ยมีแต่กล้อง
อันนี้ อันนี้เขาเรียกผัวหาเมียเก็บนะครับ ผัวหาเมียเก็บโอ้โห
รับได้ไม่ร่วงเลยเก่ง
ได้ด้วย เต็มเม็ดเต็มหน่วย เมื่อกี้หายไปกี่โล
อันนี้
ได้เต็มได้เต็ม
ได้เต็มทุกเม็ด
ได้เต็มทุกเม็ด
เขาเรียกว่าผัวหาเมียเก็บ
รู้สึกว่าพอเราเลิกเก็บแล้วเราก็จะคอแห้งแล้วนะ
โอ้ลำไยอร่อยครับ
มันไปหลายลูกแล้วเนี่ยไม่ใช่อะไร
ค่อยๆกินครับทยอยกิน
ถุงไหนเนี่ย
มันไม่ได้แห้งง่ายลำไย
เดี๋ยวเราใช้ถุงใดก็ได้
เอาเผยไว้
นี่ก็เต็มถุงนี่นะ
เอาไฟไป
เผย
โอ้มันกิ่งมันเยอะ
คืออ้าถุง
ทำไมเอากิ่งไปเอาหักออกก่อน
ฮะ
หักออกก่อน
นู่นข้างในนู่นข้างใน
นี่ดูดิเป็นกอง
หักก่อนเลยใหญ่ไป
เก็บไปหมด
เออหักออกไปก็ได้พ่อเราบอกสดจากต้น
พอแล้วขึ้นรถ
เอาเดี๋ยวลุงเดี๋ยวก็ติดเครื่อง
นี่ตรงนี้ร่วงเต็มเลยต้องสังกะสี
ลุงบอกจะเครื่องไปเลยเด้อ ไปเลยเด้อ
รถยนต์พร้อมครับ
กินเยอะนะ
โอ้โห
พี่กินเยอะนะพี่จริง
เต็ม เก็บทันเลยโลเดียวพอมาปุ๊บไปปั๊บขนาดเอาแค่กิ่งสองกิ่งได้เยอะเลย
เยอะมากเลยอ่ะ ต่อไปขายเท่าไหร่นะ
20 บาท
โลละ20 บาท จ้า
ส่งให้ FC จ่ายค่าส่งเอง
แล้วที่ไหนค่าส่งเองไม่รวมค่าส่ง
ต่อผ่านช่องสาบานได้เลย
เดี๋ยวหาสปาได้เลย
เบอร์โทรเปิดโทร
0933830821 0933830821เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปของพี่ทิมมี่50 โลนะคะไปให้ พรุ่งนี้ กับของพี่เรวดี 10 โลพรุ่งนี้จะเอาไปให้10 โลให้ป้าแตน
ได้ ไอ้ปูรักเป็นของส่วนตัว ไอ้ปูแอบขโมยเป็นของส่วนตัว
เอาแล้วจะมีให้
เม็ดก็ไม่มีโอ้ยใบก็ไม่มีไม่ใช่เม็ด
มันเอาใบ ออกหมดเลยที่สำคัญเนี่ยมันเอาใบออกหมดเลย
เอาไปกินในรถ
เอาในรถมาใส่ด้วยใส่ถุงด้วย เก็บกินบ้างนะครับ
แล้วก็ร่วงอ่ะ
เสียดายมันเลยเนี่ยโอ้เนี่ย
เขาต้องเอาเสื่อมาปูแล้วเอากิ่งมันลงแล้วถึงจะเก็บได้ง่ายๆ
อ๋อพะแยงเลย พะแยงเขียว
เขาต้องไปแย่งมาปู
ตะกายเขียวอ่ะ
งัด
คือจังร้านเฮ้ยคือจังร้านอ่ะนะจังร้านนี่
ไม่ได้งัด
ผ่าล้านอ่ะ
ต้องเอาตะข่ายเขียวมาทำ
เออผ่าล้านนี่กินเลย
มีแล้วเก็บ
แต่นั่นนะพี่เสือน่ะ
เก็บไปเบิ้ลมันหล่นแบบหล่นอยู่ในผ่าล้านก็เสียหายเลย แต่ถ้ามันหล่นลงพื้นแล้วมันก็ไม่น่ากิน แต่มันกินได้อยู่ ได้ แต่ถ้าเป็นไอ้ผ้าตะข่ายเขียวนี่
ดีนะครับ
มันเหมือนผ้าลานกว่าเลย
เอาป้าเจ้าอย่าเผาขึ้นแม่
เราก็ยกอะไรมันก็
ขึ้นสะกอนเนี่ย
ผลเรามันสู้
ขึ้นสะก้อนนี่โอ้ย
โอ
มารถโดย้สารออกแล้วเร็ว
ใครทันก็ทันใครไม่ทันก็ไม่ทันนะ
ยังไม่ได้ stop เลย
โอ้ เอารีบเลยนั่นน่ะขนาดข้างหลังอ่ะ
stop หรือยัง